เช้าวันนี้อาตมาขอนำธรรมะรับอรุณ มา อนุโมทนา ในโอกาสที่คุณโยมหลายท่านหลายคน ได้มาร่วมทำบุญในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของอาตมาได้มาบรรจบครบอีกวาระหนึ่งในวันคล้ายวันเกิดนี้ก็ควรจะเป็นวันที่เรา ทำอะไรก็ตามให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมา คือเราเกิดทางกายนี้ธรรมดาโยมไม่ไม่ประเสริฐมากนะเกิดทางกายนี่ สิงสาราสัตว์เขาก็เกิดทางกายกันอยู่ทุกวี่ทุกวัน แต่ว่าการเกิดทางกายของเราจะประเสริฐที่สุดก็ต่อเมื่อเราได้เกิดทางจิตวิญญาณด้วย ภาษาพระเรียกการเกิดทางจิตวิญญาณว่าเป็นการเกิดโดยอริยชาตินะ คำว่าอริยชาตินี้ผู้ที่ใช้ก็คือองคุลิมาน องคุลิมานใช้ก่อนว่าตั้งแต่เราเกิดมาโดยอริยชาติเราจำได้ว่าไม่เคยฆ่าใครเลย ดังนั้นคนเรานี้จะเกิดกันสองครั้งหนึ่งเกิดทางกายจากท้องพ่อท้องแม่สองเกิดโดยอริยชาติก็คือเป็นการเกิดทางคุณธรรมต่างๆที่เราสร้างสรรค์พัฒนาให้เกิดขึ้นมาในชีวิตของเรา ทุกๆครั้งที่ถึงวันคล้ายวันเกิดถ้าเราให้เกิดทางจิตวิญญาณคือเกิดคุณธรรมใหม่ๆขึ้นมา เกิดประโยชน์ใหม่ๆที่รังสรรค์ฝากไว้ให้โลกขึ้นมาอันนี้แหละก็คุ้มค่าที่จะเฉลิมฉลองอยู่ แต่ถ้าเกิดทางกายแล้วไม่ได้เกิดทางใจคือไม่มีคุณธรรมความดีอะไรเกิดขึ้นมาใหม่ๆเลย ก็ถือว่าสูญเปล่า ทีนี้ก็มาถึงพรที่อาตมาอยากจะให้ญาติโยมในโอกาสที่มาร่วมโมทนาบุญกุศลนะ ในวันคล้ายวันเกิดนี้ทุกท่านทุกคนถือว่าถวายจตุปัจจัยไทยธรรมอาตมารับด้วยน้ำจิตน้ำใจแล้วก็ขอโมทนาทุกท่านทุกคนไว้ในโอกาสนี้ด้วย พร้อมกันนั้นขอมอบพรทั้งสี่ประการให้คุณโยมนำไปประพฤติปฏิบัติหนึ่งขอให้เป็นที่รักเหมือนพระอานนท์ สองขอให้มีลาภผลเหมือนพระศรีวลี สามขอให้เป็นคนดีเหมือนพระองคุลิมานสี่ขอให้อายุยืนนานเหมือนพระภากุล ทั้งสี่ประการนี้นะคุณโยมนะอาตมาขอมอบให้เป็นพร พรประการที่หนึ่งขอให้เป็นที่รักเหมือนพระอานนท์ พระอานนท์นั้นเป็น พระพุทธานุชา ของพระพุทธเจ้าคุณโยมต่างพ่อต่างแม่แต่ว่าอยู่ในสกุลวงสุทโธทนะด้วยกัน พระอานนท์นี้เป็นที่รักมาก คัมภีร์นี้เขียนเอาไว้ว่าตอนที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานนั้น คนก็ร้องไห้กันมากมายมหาศาล แต่ตอนที่พระอานนท์ปรินิพพานนั้นเสียงร้องไห้ดังยิ่งกว่าครั้งพระพุทธเจ้าปรินิพพานอีก ปานประหนึ่งว่าแผ่นดินจะทรุดตัวลงไป ทำไมคนจึงร้องไห้ให้พระอานนท์มากเหลือเกิน ก็ได้คำตอบว่าเพราะตอนพระพุทธเจ้าสิ้นนั้น ชาวพุทธก็ยังหวังว่าอย่างน้อยพระน้องชายของพระองค์คือพระอานนท์ก็ยังคงอยู่ น้ำหนักทั้งหมดก็เทลงมาที่พระอานนท์ คือพระพุทธเจ้าสิ้นเจ้าพี่สิ้นก็ยังมีเจ้าน้องคอยรองรับศรัทธาประสาทะของชาวพุทธอยู่ คนรักพระอานนท์มากคุณโยม รักถึงขนาดว่าในวันที่พระอานนท์นิพพานนั้นไม่สามารถนิพพานบนแผ่นดินได้เพราะอะไรเพราะว่าคนแย่งกันโยมอยากจะได้อัฐิธาตุของพระอานนท์ไปไว้บูชา แย่งกันจนกระทั่งพระอานนท์คิดว่าถ้าตายบนดินเนี่ยเกิดกะลียุคแน่นอน จึงเนรมิตตนเองคุณโยม ห่อขึ้นไปบนฟากฟ้าแล้วอธิษฐานเข้าเตโชธาตุ แล้วร่างกายของท่านก็ถูกเตโชธาตุคือธาตุไฟ เผาไหม้จนแหลกละเอียดกลางอากาศ เหลือแต่เถ้าถ่านอัฐิธาตุของท่านซึ่งเป็นธาตุของพระอรหันต์ ตกลงมาทั้งสองฝั่งน้ำของแม่น้ำโรหิณีให้ชาวพุทธทั้งหลาย แบ่งกันไปบูชาสักการะ ธาตุของพระอานนท์ก็เลย ได้รับการกระจายไปบูชาสักการะทั่วทั้งโลกเลย ทำไมพระอานนท์จึงเป็นที่รักนักหนาขนาดนี้ก็ตอบได้ว่าเพราะท่านเป็นพระผู้เสียสละอย่างแท้จริง พระอานนท์พุทธานุชานั้นตอนที่ได้รับการโหวตให้เป็นเลขาของพระพุทธองค์ ดูเหมือนพระพุทธองค์จะมีพระชนมพรรษาห้าสิบพรรษาแล้วนะ พระอานนท์ก็พระชนมายุเท่ากัน ในการเข้ารับหน้าที่อันสำคัญยิ่งนี้ พระอานนท์ได้ขอพรจากพระพุทธองค์ตั้งแปดข้อ มีพรอยู่ข้อหนึ่งคุณโยมคือพระอานนท์ขอว่า หากพระพุทธองค์เสด็จไปแสดงธรรมที่ไหนก็ตาม แล้วหม่อมฉันไม่ได้โดยเสด็จด้วยขอให้พระองค์กลับมาถึงวัดแล้วทรงแสดงธรรมซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าพระพุทธองค์ทรงรับพรข้อนี้คุณโยม สมัยนั้นไม่มีเครื่องบันทึกเสียงไม่มี ไอโฟน ไอพอด วิดีโอไม่มีทั้งสิ้นน่ะ นะบางวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปแล้วมีสาวกรูปอื่นตามเสด็จพระอานนท์ไม่ได้ไป พระพุทธองค์กลับมาแล้วเนี่ยคุณโยมดูนะเจ้าพี่เจ้าน้องสององค์นะ เจ้าพี่แสดงธรรมซ้ำกับที่ได้แสดงไปแล้วเจ้าน้องเงี่ยโสตลงสดับตั้งจิตตั้งใจฟัง แล้วตรงไหนที่ไม่ชัดพระอานนท์ก็จะบอกว่าขออีกครั้งหนึ่งนะขออีกครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าก็จะต้องเทศซ้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นเหตุให้เวลาที่เราอ่านพระไตรปิฎกคุณโยมจะได้ยินคำพูดในลักษณะซ้ำๆกันบ่อยมาก เช่นตติยัมปิทุติยัมปิตติยัมปิ นะพระพุทธเจ้าจะเทศซ้ำๆเทศซ้ำๆเทศซ้ำๆหลายครั้งหลายหนเวลาเราอ่านนี่ เราก็บอกเอ๊ะทำไมประโยคเดียวกันต้องซ้ำตั้งสี่ห้าหนโยมไม่เข้าใจ ที่ซ้ำนั้นหารู้ไหมว่าเพราะว่าพระอานนท์ขอให้ซ้ำนะโยมนะ พระอานนท์นั้นขอให้ซ้ำ ต้องบอกพระพุทธเจ้าว่า say that again please <laughs> พูดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นเวลาพระสูตรต่างๆจึงขึ้นต้นด้วยว่าเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาปารณสียังเชตวเนวิหรติอะไรก็ว่าไปนะคุณโยมนะ ก็แปลว่า ข้าพเจ้าได้ฟังมาแล้วอย่างนี้ในสมัยหนึ่งขณะพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณวัดเชตวัน คำว่าข้าพเจ้าได้ฟังมาแล้วอย่างนี้ตัวนี้โยมเจ้าของคำว่าข้าพเจ้าได้ฟังมาแล้วอย่างนี้เจ้าของประโยคนี้ก็คือพระอานนท์นั่นเอง ดังนั้นพระอานนท์นั้นจึงฟังการเทศทุกกันของพระพุทธเจ้าตั้งแต่รับหน้าที่เป็นเลขาของพระองค์ พระพุทธองค์ก็แสดงธรรมซ้ำทุกครั้งถ้าพระอานนท์จำไม่ได้ก็ซ้ำใหม่ประโยคเดียวนั่นนะว่าซ้ำอยู่นั่นแหละนะเช่นทุกขังอริยสัจจังทุกขังอริยสัจจังทุกขังอริยสัจจังเนี่ยบางทีเราไปอ่านดูนะพระพุทธเจ้าพูดซ้ำกันห้าครั้งประโยคเดียวโยม นั่นก็เพราะพระอานนท์ขอให้พูดใหม่ซ้ำใหม่ พระอานนท์เสียสละทรงจำพระธรรมวินัยเอาไว้มากมายขนาดนี้จนกระทั่งว่า พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วแต่พระพุทธอนุชาคือพระน้องชาย ซึ่งตามติดทุกฝีก้าวนอนเฝ้าหน้าห้องของพระองค์ เหมือนที่เราไปดูที่ยอดเขาคิชกูฏนะ กุฏิของท่านห่างกันแค่สิบเก้าแต่พระอานนท์พุทธอนุชาไม่ได้เป็นพระอรหันต์นะโยมนะ เป็นได้แค่พระโสดาบันเท่านั้นเอง ทำไมโยม เจ้าของ สวนมะม่วงดูแลต้นมะม่วงที่หวานอร่อยที่สุดแต่ทำไมจึงไม่ได้กินมะม่วง เพราะว่าพระอานนท์เป็นผู้เสียสละอย่างแท้จริง กล่าวคือถ้าท่านตัดสินใจปฏิบัติธรรมบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว ฉันทะที่จะทรงจำคำสอนย่อมไม่มีโยมเพราะอะไรเพราะว่าถึงที่สุดแห่งธรรมแล้วก็ไม่ต้องจำไม่ต้องอะไรแล้วเพราะว่าท่านบรรลุแล้ว แต่พระอานนท์คิดว่า ตัวเองควรจะทรงจำคำสอนให้ได้มากที่สุดก่อนแล้วเสียสละไปบรรลุทีหลังก็ได้ อีกอย่างหนึ่งเวลาพระพุทธเจ้าจะใช้คนนั้นถ้าจะใช้ให้ภิกษุสงฆ์ที่เป็นพระอรหันต์มาถือบาตรถือจีวรมาซักผ้ามาทำความสะอาดกุฏิ มาล้างพระบาทพระพุทธเจ้าจะถือหลักอยู่อย่างหนึ่งคือจะไม่ใช้พระอรหันต์ทำกิจพวกนี้ เพราะว่าพระอรหันต์นั้นเป็นผู้ที่มีคุณธรรมสูงมากคุณโยม ดังนั้น พระอานนท์จึงยอมที่จะไม่เป็นพระอรหันต์ขอเสียสละตัวเองเป็นข้ารองบาทพระพุทธองค์ไป แล้วเป็นได้แค่พระโสดาบันซึ่งเป็นพระอริยะชั้นที่หนึ่งเท่านั้นก็พอ นี่แหละคุณโยม เรียกว่าเป็นอิฐก้อนแรกที่รองรับเอาไว้ทำให้เจดีย์คือพระธรรมวินัยนั้นสูงเด่นเป็นสง่า เราทั้งหลายเวลาเห็นเจดีย์สีทองสุกปลั่งนั้นเรามักจะชื่นชมองค์เจดีย์มักจะมองไปที่ยอดเจดีย์ว่าสวยงามเหลือเกินยอดฉัตรช่างงดงามวิจิตรบรรจงหาที่ติไม่ได้ แล้วเราก็หลงลืมอิฐก้อนแรกที่ฝังตัวเองจมดินจมทรายอยู่ใต้พระธรณีไป นั่นแหละพระอานนท์พุทธานุชายอมตนลงเป็นอิฐก้อนแรกถมจมดินจมทราย ทั้งนี้เพื่อที่จะได้รองรับพระธรรมวินัยเอาไว้ให้ได้มากที่สุด ดังนั้นเมื่อพระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว พระอานนท์จึงมีเวลาเป็นของตัวเอง หลังงานพระราชทานเพลิงพระศพไปสามเดือนท่านจึงเริ่มปฏิบัติธรรมอย่าง ทุ่มเทอุทิศตนอุกฤษเต็มที่นะโยมนะทำไมจึงรอสามเดือนเพราะว่าหลังจากพระพุทธองค์ปรินิพพานที่กุสินาราแล้ว พระอานนท์เนี่ยอยู่จัดงานพระบรมศพจนเสร็จสิ้นแล้วท่านได้เดินทางกลับไปที่วัดเชตวันคุณโยมไปที่วัดเชตวันท่านยังร้องไห้อยู่เลยนะโยมนะ เพราะอะไรท่านเคยอยู่กับพระพุทธองค์ทุกคืนทุกวันทุกวันทุกคืนเจ้าพี่เจ้าน้องครูบาอาจารย์กับศิษย์คุณโยมอยู่ด้วยกันมาเป็นเวลากว่าสี่สิบปีอะโยมตั้งแต่พระพุทธองค์อายุห้าสิบพระอานนท์อายุห้าสิบเนี่ย ทุกคืนทุกวันได้เจอกันเหมือนคอหอยกับลูกกระเดือกนะเหมือนตัวเรากับเงาของเรา ในวันนี้ท่านเสด็จกลับไปเก็บกวาดกุฏิของพระพุทธองค์ที่วัดเชตวันพระอานนท์ยังร้องไห้เลยเก็บไปกวาดไปร้องไห้ไประลึกถึงแต่พระพุทธองค์ซึ่งเคยเป็นร่มโพร่มไทรให้ท่าน หลังจากเก็บกวาดกุฏิของพระพุทธองค์ที่วัดเชตวันแล้ว ท่านก็ไปไหนก็ถือบาตรโยมของพระพุทธองค์นะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธองค์นะท่านก็ถือบาตรถือไตรจีวรของพระพุทธองค์ไปด้วย ฉะนั้นชาวพุทธทั้งหลายเห็นพระอานนท์ถือบาตรของพระพุทธองค์มา ก็มีความปีติแช่มชื่นเบิกบานใจ พออกพอใจว่าพระพุทธองค์จากไปแล้วพระน้องชายก็ยังอยู่ ดังนั้น ในวันที่ท่านมีเวลาเป็นของตัวเองจริงๆหลังสามเดือนแล้วจึงได้ปฏิบัติธรรมแล้วก็ในที่สุดได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์รูปหนึ่งเหมือนกัน ฉะนั้นท่านเป็นผู้ที่เสียสละยอมที่จะไม่บรรลุธรรมเพื่อที่จะได้ฟังธรรมให้มากที่สุดและจดจำไว้มาถ่ายทอดให้พุทธศาสนิกชนเช่นทุกวันนี้ โดยความเสียสละของท่านนั่นเองพระอานนท์จึงเป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดาเดินทางไปที่ไหนแถวขบวนชาวพุทธที่จะรอต้อนรับท่านนั้นมองไกลไปสุดลูกหูลูกตาไม่ต่างจากเขาถวายการต้อนรับแก่พระบรมครูของเรา นี่แหละคุณโยม คนเราที่เป็นที่รักก็เป็นเพราะว่าท่านเสียสละนั่นเอง ฉะนั้นท่านทั้งหลายอยากจะเป็นที่รักเหมือนพระอานนท์ก็ขอจงเป็นบุคคลที่อุทิศตนแก่ชาวโลก ซึ่งอาตมามีหลักให้จดให้จำง่ายๆนะว่าอยู่เพื่อตัวเองก็อยู่แค่สิ้นใจ อยู่เพื่อคนทั่วไปอยู่ชั่วฟ้าดิน ดังนั้นท่านทั้งหลายชีวิตของเราเกิดมาชาติหนึ่งใครๆก็เกิดมาชาติหนึ่งกันทั้งนั้นแหละแต่ชาติหนึ่งของเราแต่ละคนจะเป็นชาติที่มีความหมายหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าเราเกิดมาแล้วเราอยู่เพื่อใคร ในทางพระพุทธศาสนานั้นท่านถือว่าชีวิตไม่สำคัญว่าอายุสั้น หรืออายุยืนสำคัญว่าในระหว่างที่มีอายุอยู่นั้นคุณใช้ชีวิตอย่างไร คุณมัวแต่แสวงหามูลค่าคือเงินทองเพื่อตัวเองล้วนๆ หรือเมื่อแสวงหามูลค่าคือมีเงินมีทองพอกินพอใช้แล้ว คุณรู้จักเปลี่ยนมูลค่านั้นให้เป็นคุณค่าของชีวิตด้วย มูลค่าคือเรื่องเงินทองคุณค่าคือเรื่องประโยชน์สติผลที่เรารังสรรค์ไว้กับโลกมนุษย์ ดังนั้นเราเกิดกันคนละหนึ่งชาติกันทุกคนในปัจจุบันนี้แต่ชาติของใครจะเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่ชาติของใครจะเป็นชาติที่น่าจดน่าจำมากกว่ากัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นอยู่เพื่อใคร อยู่เพื่อตัวเองก็อยู่แค่สิ้นใจ อยู่เพื่อคนทั่วไปก็อยู่กันชั่วฟ้าดิน เราทั้งหลายเป็นศิษย์ของพระพุทธองค์เป็นศิษย์ของพระอานนท์พุทธานุชา ฉะนั้น เราอยากเป็นที่รักเหมือนพระอานนท์ ก็ต้องเป็นบุคคลที่เป็นนักเสียสละ สมเด็จพระบรมราชนก ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ได้มีพระราชกระแสรับสั่งสอนนิสิตแพทย์สอนนักศึกษาทั้งหลายเอาไว้ตอนหนึ่งซึ่งบัดนี้ก็ยังจารึกอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชว่า ขอให้ท่านทั้งหลาย จงถือเอาประโยชน์ท่านเป็นกิจที่หนึ่ง แล้วประโยชน์ตนเป็นกิจที่สอง หากทำได้เช่นนี้ ลาภยศทรัพย์อันบริสุทธิ์ก็จะหลั่งไหลมาสู่ตัวของท่านเองผู้ทรงธรรมแห่งอาชีพนั้นไว้โดยบริสุทธิ์ นี่สาระสำคัญก็อยู่ตรงประโยคสั้นๆนี้โยมอยู่ตรงที่ว่า ขอให้ท่านทั้งหลาย จงถือเอาประโยชน์ท่านเป็นกิจที่หนึ่ง แล้วประโยชน์ตนเป็นกิจที่สองซึ่งพระอานนท์พุทธานุชาเป็นผู้ที่ได้ทำในสิ่งที่สมเด็จพระบรมราชนกตรัสเอาไว้ครบถ้วนบริบูรณ์ฉะนั้นชีวิตของท่านจึงเป็นชีวิตที่มีคุณค่าและจึงเป็นชีวิตที่มีแต่คนรักมากมายมหาศาลทั่วบ้านทั่วเมืองถึงขนาดคัมภีร์ระบุเอาไว้ว่าในวันที่พระอานนท์ปรินิพพานนั้นเสียงร้องห่มร้องไห้อาลัยรักปานประหนึ่งว่าแผ่นดินจะทรุดลงไป เราท่านทั้งหลายก็ควรจะถามตัวเองว่า เราจะเป็นเช่นพระอานนท์ได้หรือไม่ นะถ้าจะเป็นเช่นพระอานนท์ได้ก็ให้ถือหลักว่า อยู่เพื่อตัวเองก็อยู่แค่สิ้นใจอยู่เพื่อคนทั่วไปอยู่ชั่วฟ้าดิน คนที่เป็นบุคคลที่เป็นนักเสียสละล้วนแล้วแต่ได้รับความรักจากคนทั้งโลก มหาตมะคานธีก็ดีแม่ชีเทเรซาก็ดีเจ้าหญิงไดอาน่าก็ดีเนลสันแมนเดลาก็ดีประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นก็ดีท่านพุทธทาสภิกขุก็ดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราก็ดีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีของเราก็ดี พุทธทาสภิกขุก็ดีพระพรหมคุณาภรณ์ก็ดีหลวงพ่อชาสุภัทโทก็ดี บุคคลชั้นเลิศของโลกและของไทยเหล่านี้เป็นที่รักเป็นที่กล่าวขานเป็นที่จดจำอยู่ทุกยุคทุกสมัยชื่อของบุคคลเหล่านี้ติดอยู่ที่เหนือริมฝีปากของปวงมนุษยชาติตลอดเวลา ก็เป็นเพราะว่าทุกท่านทุกคนล้วนแล้วแต่เจริญรอยตามพระอานนท์ กล่าวคือไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่เพื่อตัวเองเท่านั้น แต่เมื่อบำเพ็ญประโยชน์ตนแล้วก็ได้บำเพ็ญประโยชน์ท่านด้วยด้วยการถือตามหลักว่า หนึ่งตนเป็นที่พึ่งของตนสองให้คนอื่นเขาได้พึ่ง ตนเป็นที่พึ่งของตนในเบื้องต้นแล้วจากนั้นให้คนอื่นเขาได้พึ่งในเบื้องปลายใครทำเช่นนี้ได้ชีวิตของคนคนนั้นจะเป็นชีวิตที่โลกไม่กล้าลืมเป็นชีวิตที่ยิ่งใหญ่เป็นชีวิตที่มีแก่นสารเป็นชีวิตที่เมื่อตายแล้ว กายเท่านั้นที่แตกดับไปแต่ชื่อเสียงสกุลวงไซก็จะหยัดยงเป็นนิรันดร์นี่แหละคือพรประการที่หนึ่งซึ่งอาตมาภาพขอมอบให้กับคณะจาริกแสวงบุญของเราทุกท่านทุกคนนะคุณโยมนะก็ขอโมทนาทุกท่านทุกคนที่ได้ตั้งใจฟังโดยเคารพขอให้เราเดินทางโดยสวัสดีมีชัยตลอดการเดินทางด้วยเทอญ